วันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย ในห้องน้ำการวางตำแหน่งของห้องน้ำกันนะครับ ความเชื่อแรก ๆ ที่มีคนพูดถึงว่าเราจะไม่วางห้องน้ำไว้กลางบ้าน เพราะว่ามันจะทำให้เกิด สามีภรรยาทะเลาะกัน หรือเกิดความเจ็บป่วย เหตุผลที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นก็เพราะว่าการที่เราจะวางห้องน้ำไว้กลางบ้าน มันจะทำให้ ไม่มีแสงแดดเข้าถึง และก็การระบายอากาศอะไรไม่ดีทำให้มันเกิดเชื้อโรคได้ง่าย ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าวางตำแหน่งไว้ตรงนี้ สามีภรรยาก็อาจจะเจ็บป่วยหรือได้กลิ่นหรืออารมณ์เสียทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ ในเรื่องส่วนที่2นั้นถ้าเราวางตำแหน่ง ของห้องน้ำ ไว้ในทิศตะวันออก อันนี้เป็นสิ่งที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยที่เขาว่า แน่นอนมันน่าจะดีก็เพราะว่า มันอยู่ในตำแหน่งที่ได้รับแดดเช้า เมื่อแดดเช้าเข้ามามันก็เป็นการทำลายเชื้อโรคแล้วคนเราเมื่อตอนตื่นเช้าเราเข้าห้องน้ำเช้าอารมณ์เราก็จะดี ในส่วนทิศทางอีกทิศทางหนึ่งที่เขาว่าไม่ดีกันก็แน่นอนก็จะอยู่ในทางทิศตะวันตก เฉียงใต้หรือทางทิศใต้ ทิศตะวันตกหรือ เฉียงใต้หรือทิศใต้เป็นทิศที่ทางที่ลมพัด นั่นก็ยิ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ กลิ่นจะเข้ามาภายในบ้านได้ง่าย ถ้าเราวางตำแหน่งไว้ทางทิศนี้ มันก็จะทำให้กลิ่นเข้ามา แล้วก็อีกอันนึงที่เขาพูดถึงกันมากก็คือการวางตำแหน่งของ ห้องน้ำไว้ปลายทางสุดของตัวบ้าน วิธีแก้ก็คือว่าการให้เอาม่านหรือเอาอะไรไปบังอะไรทำนองนี้ แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็เพราะว่า มันเป็นตำแหน่งที่เรามองเห็น ถ้ามันอยู่ท้ายสุดของบ้านแล้วเราตั้งวาง อาหารไว้กลางห้อง แล้วเรามองไปเห็น มันก็จะทำให้สภาวะการกินอะไรไม่ดี อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในมุมมองของ หลักฮวงจุ้ย ที่เอามาประกอบกับการทำงานหรือการใช้งาน จริงในหลักสถาปัตย์ ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน ก็ คุยกันด้วยเหตุและผล แล้วเราก็จะมาดูในห้องอื่นต่อไปในโอกาสต่อไปนะครับ